ด้วยนี่ค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่อง Fox game ค่ะเมียวก็วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นแบบ The Floor is Lava กันค่ะ ก็เป็นเป็นตามคำขอของคนคุณคนนี้เลยนะคะ ก็ในวันนี้นะคะเราได้มาทำให้แล้วนะนะคะ ก็สำหรับใครที่ขอมาเนี่ยเราก็กำลังพยายามทยอยทำอยู่นะคะ ก็ The Strongest The Strongest เนี่ยเราก็กำลังทำอยู่นะคะ ก็สำหรับใครที่ขอมาก็อาจจะรอนานนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราส่วนตัวเราเนี่ยได้เตรียมคลิปกับเพื่อนไว้แล้วนะคะ แล้วก็คิดเรียบร้อยนะคะ ก็สำหรับคลิปที่ผ่านมาเนี่ยก็ถ้าเราถ้าเราไม่มีเสียงเสียงเกมเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน เพราะว่า เพราะว่าเราเนี่ย เราไปเผลอไปกดอะไรไม่รู้นะคะ ก็เลย ตามนั้นเลยค่ะ ก็ตอนแรกเราเนี่ยว่าจะเลิกทำ YouTube แล้วนะคะ ก็แค่เกือบจะเลิกนะคะ เราเกือบจะเลิกนะคะทุกคน เราเกือบจะเลิกเพราะว่า แต่ว่าเราก็กลับมารันวงการอีกครั้งหนึ่งหนึ่งนะคะอ้าวอ้าวเพื่อนเพื่อนเพื่อนเรามาเล่นด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้มันก็แหลกๆโอ้โอ้โอ้รัวรัวเดี๋ยวปิดเสียงก่อนนะคะ เดี๋ยวพิมพ์กับเพื่อนก่อนนะคะ ที่เราต้องพิมพ์ว่าวิดีโอเนี่ย เพราะว่าใน Roblox มันเซ็นเซอร์คำว่าถ่ายกับคลิปนะคะ ก็เราเป็นคนที่พิมพ์แบบเสียงดังอะนะคะ ก็เราไปเปลี่ยนเสื้อมานะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ หรือว่าจะให้เราเปลี่ยนเป็นอันเดิมก็บอกได้นะคะไม่ ไม่เป็นไร ก็จะมี ยู เอฟ ยู เอฟ โอ ด้วยนะคะ เราจะไปอยู่บน ยู เอฟ โอ ดีไหม อ๋อ เราต้องอยู่บนนู่น ไม่ มันมาแล้ว อ้า อ้า เกือบตายแน่ โอ้โห เกือบตาย อืม เกือบตายนะคะ เลือดลด ตอนนี้ก็คือใกล้ขึ้น ตอนนี้ลาวาก็กำลังขึ้นมาแล้วนะคะเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ค่อนข้างสูงนะคะ ตอนนี้เราอยู่ค่อนข้างที่จะสูงแบบสูง very สูงนะคะ โอเค เรารอด แต่ว่าเพื่อนเราไม่รอดนะคะ เพื่อนเราในชีวิต เพื่อน เพื่อนที่เราพิมพ์คุยอยู่ Fox Q ก็คือเพื่อนเราเองนะคะ ก็ พาวค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้คุยกันเพราะว่า แบตหมดครับ เครยอนเหรอ เราต้องรีบหาทางขึ้นนะคะ เออ จะมาแล้ว จะมาแล้ว I'm a queen card มาจะมาแล้ว จะมาแล้ว ออบบี้เก่งครับ ออบบี้เก่ง เจ้าแม่ออบบี้ เราเป็นเจ้าแม่ออบบี้นะคะ ทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่รู้ ไอ้ยะ เอ้ย ขึ้นไม่ได้ ไม่ โอเค เราขึ้นมาหลบนะคะ เย่ได้เพชรแล้ว แบบนี้มันเปิดอันนี้ได้ไหมอะ เปิดไม่ได้นะคะ ลาวาเริ่มขึ้นมาแล้ว จะรอดไหม วู้ รอด next round นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะ บ๊ายบาย